วันนี้จะเป็นแมตช์แรกนะครับที่เรามาชม ACL สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือว่าศึกชิงแชมป์แห่งทวีปเอเชียนะครับ เป็นนัดระหว่างทีม UnitedCity นะครับเจอกับจอนนัมดราก้อนนะครับแชมป์ ฟิลิปปินส์ลีกนะครับเจอกับแชมป์ K เอ่อแชมป์ เอฟ เอ ครับ นี่บรรยากาศการเชียร์ครับที่สนาม บี จี ปทุมนะครับหรือสนามลีโอสเตเดียมนะครับ
We do. Correct. We love United to ano. Hindi na na magamit.
ในเราได้ตั๋วโซน วี ไอ พี มานะครับก็ต้องขอบคุณ staff ของทาง UnitedCity นะครับ
You! Gusto mo kita sa attempts
Ay! Let's go, Mikey!
อันนี้ก็มีแฟนบอลมาดูกันพอสมควรนะครับเพราะว่าซื้อตั๋วนัดเดียวนะครับซื้อตั๋ววันเดียวก็จะได้ดูสองนัดด้วยกันนะครับดูรอบหกโมงเย็นแล้วก็มาดูรอบช่วงค่ำนะครับก็คือช่วงสามทุ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มาชมบอลนะครับในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นแฟนบอลจากฟิลิปปินส์นะครับจาก <laughs> แฟนบอลจาก UnitedCity นะครับน่ารักมากเลยนะครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวขอชม ขอถ่ายชมบรรยากาศนะครับ ก็ น่าจะเป็นแฟนบอล UnitedCity ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ
Nice one!
เหงื่อเหงื่อออกเลย ครับ <laughs> โอเค โอเคก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ชมประมาณนี้นะครับ
Surprise!
ในเกมก็ยังสูสีอยู่นะครับยังไม่ได้มีโอกาสทำประตูกันมากเท่าที่ควรนะครับ คิดว่าอาจจะกำลังดูเชิงกันอยู่นะครับ ต้องดูซิว่าทีมแชมป์ เอฟ เอ คัพจากเกาหลีจะขนาดไหนนะครับเมื่อเจอกับแชมป์ฟิลิปปินส์นะครับ
This is Sparta!
เอ่อหน้าสนามนะครับ เบียร์ก็กระป๋องละเอ่อแก้วละ แปดสิบ บาทนะครับ สามารถจ่ายด้วยระบบสแกนนะครับ ไม่สามารถจ่ายด้วยเงินสดได้นะครับ รวมถึงอาหารก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ
Oi! Oi!
Good job!
Nice pass!
Go hard man!
Get the ball! Get the ball! Wow!
ข้างบนก็จะมีอยู่นะครับสแตนลีโอก็จะมีข้างบนด้วยนะครับอ๋อสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
Nice!
Go, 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 go!
Let's go! Let's go! Let's go! Mikey! Nice! Luwas gawa. Yeah, kabantay ng tanan!